สวัสดีค่ะนักเรียนก็มาพบกับครูอีกแล้วนะในรายวิชาวิทยาศาสตร์ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราจะทำอะไรกันบ้างนะวันนี้สำคัญมากๆเลยค่ะเพราะว่าเรื่องนี้นะคะถือว่าเป็นเรื่องสุดท้ายแล้วในเรื่องของการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมนะถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างแล้วก็มีการออกข้อสอบมากพอสมควรด้วยนะคะเอาล่ะสำหรับชั่วโมงที่แล้วนะคะที่ครูได้ให้นักเรียนนั้นหาข้อมูลใช่ไหมเกี่ยวกับโรคทางพันธุกรรมใช่ไหมคะเดี๋ยววันนี้เราจะได้ไปดูนะคะผลงานของนักเรียนนะคะแล้วก็วันนี้ครูจะมาเพิ่มเติมให้ในเรื่องของโรคที่เกิดจากความผิดปกติของพันธุกรรมว่าจะมีอะไรบ้างสำคัญมากๆเลยนะแล้วก็วันนี้จะได้ดูคลิปตัวอย่างด้วยนะคะแล้วก็จะให้นักเรียนนั้นได้ร่วมวิเคราะห์ด้วยว่าจากคลิปนี้เนี่ยนักเรียนคิดว่าเป็นความผิดปกติของพันธุกรรมไหมหรือว่าเป็นความผิดปกติที่เกิดจากอะไรนะคะสำหรับวันนี้ค่ะแล้วถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยเนาะเดี๋ยวเราจะไปเริ่มกันเลยนะคะไปเลยค่ะ นักเรียนเดี๋ยวเราจะมาเริ่มเรียนกันเลยนะคะที่ครูบอกว่าครูจะมาเพิ่มเติมให้นะคะในเรื่องของอะไรโรคที่ครูบอกแล้วเนาะว่าเป็นเรื่องที่มีความสำคัญมากนะคะ โรคที่เกิดจาก ความ ผิด ปกติของ โครโมโซมนั่นเองนะคะ ซึ่งโครโมโซมของมนุษย์หรือว่าของคนมีทั้งหมดเท่าไหร่นักเรียนจำได้ไหมลูกมีทั้งหมดยี่สิบสามคู่หรือ สี่สิบหกแท่งนั่นเอง ใช่ไหมยี่สิบสามคู่เท่ากับสี่สิบหกแท่งใช่ไหมคะซึ่งโครโมโซมเขาก็จะแบ่งออกเป็น โครโมโซมที่ควบคุมลักษณะร่างกายนะคะก็คือออโตโซมนะคะควบคุมลักษณะต่างๆของร่างกายก็คือโครโมโซมคู่ที่ หนึ่งถึง ยี่สิบสอง ถูกไหมซึ่งมีทั้งหมดกี่แท่งคะลูก สี่สิบสี่แท่งนั่นเอง ต่อมาก็คือโครโมโซมที่ควบคุมเพศนะคะว่าเป็นเพศชายหรือว่าเพศหญิงก็คือโครโมโซมเพศเนาะ ซึ่งเป็นโครโมโซมคู่ที่เท่าไหร่ลูก คู่ที่ยี่สิบสามคู่เดียวเลยนะคะซึ่งก็คือ สองแท่งนั่นเอง โอเคไหมทีนี้ก่อนที่เราจะไปเริ่มนะคะในการรู้ว่าโรคอะไรบ้างที่เกิดจากความผิดปกติของ โครโมโซม เดี๋ยวครูจะให้เรียนดูคลิปวิดีโอคลิปหนึ่งนะคะพอดูคลิปวิดีโอเสร็จแล้วลอง วิเคราะห์ดูซิว่าเฮ้ย จากคลิปวิดีโอนี้นักเรียนคิดว่า อาการหรือว่าลักษณะเนี่ยเขาตรงกับกลุ่มอาการใดนะคะหลังจากดูแล้วเดี๋ยวครูก็จะพานักเรียนไป ศึกษาต่อเลยเนาะว่าโรคที่เกิดจากความผิดปกติของโครโมโซมมีอะไรบ้างตั้งแต่ความผิดปกติของโครโมโซมเพศเลยนะคะเอ้ยของโครโมโซมร่างกายเนาะแล้วก็ความผิดปกติของโครโมโซมเพศ นะคะถ้าพร้อมแล้วไปชมคลิปวิดีโอหลังจากชมคลิปวิดีโอเสร็จปุ๊บก็ไปดูกันเลยนะว่าครูจะ นำโรคอะไรมาให้เราได้ศึกษาบ้างค่ะถ้าพร้อมแล้วไปเลยลูก
หมาไม่กัด
หมากัด
เหรอ
หมาไม่กัดของผู้หญิงร้อง
นี่นี่ร้องคู่กัน
ไม่แล้วนี่เขาใครเนี่ย
เอกชัยหนองวันเปียง
พี่ใครนะ
เอกชัยหนองวันเปียง
อ๋อ
ยิ้มด้วย โอมาเถิดนะ
มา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 เฮ้ยเหยียบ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 
กะไร โทษไว้โทษไว้
นี่
โอมาเถิดนะกะไรแม่
นี่มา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 
เอ อ โอมาเถิดนะ
เฮ้ยดิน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 
โอมาเถิดนะกะไรแม่มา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 
มาแม่มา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 
โอมาเถิดนะ
มามาได้แม่แม่มา
กะไรแม่แม่มา แม่มา
อะไรอ่ะ
เขารำคาญครับ เออเออ
เนี่ย
โอมาเถิดนะ
คนในนึก
ก็แม่แม่แม่มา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 
กะไรแม่มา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 
ช้าๆเดี๋ยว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 พี่ช้าๆซ้อมเขาดีๆให้มันชัดๆ
โอมาเถิดนะ
มามา
กะไรแม
มามามาแม่่
มาเอ
มาเออ
อ อีกทีอีกทีโอมาเถิดนะ
มามาได้มามาได้แม
กะไร แม
แม่มึงสิ่
่
มา
แม่มึงสิ แม่
มาดูนะคะที่ความผิดปกติของโครโมโซมร่างกายก่อนเลย โครโมโซมร่างกายก็คือคู่ที่หนึ่งถึง คู่ที่ยี่สิบสองใช่ไหมคะซึ่งมีทั้งหมด สี่สิบสี่แท่งใช่ไหมลูกเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าถ้าเกิดความผิดปกติของโครโมโซมร่างกายแล้วเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะคะกลุ่มอาการแรกลูกเขาเรียกว่ากลุ่ม คริดูชานะคะ กลุ่มนี้นะคะเป็นกลุ่มที่เกิดขึ้นนะคะกับเด็กที่เป็นผู้หญิงนะลูกซึ่งลักษณะเนี่ยเขาก็จะมีศีรษะเล็กเห็นไหม ใบหน้าค่อนข้างกลมดูตามรูปเลยนะลูกแล้วก็ใบหูต่ำกว่าผิดปกติแล้วก็อะไรเอ่ยปัญญาอ่อนและที่สำคัญซึ่งเป็นลักษณะสำคัญเลยนะคะของโรคนี้ก็คือเขาจะมีเสียงร้องคล้ายกับแมวนะลูกเพราะว่ามีกล่องเสียงที่ผิดปกติเขาก็เลยเรียกโรคนี้อีกชื่อหนึ่งนะคะที่เป็นชื่อที่ค่อนข้างที่จะรู้จักเยอะก็คือชื่อว่า Cat Cry Syndrome ก็คือมีเสียงร้องเหมือนแมวนั่นเองนะคะ Cat Cry Syndrome นั่นเองแล้วสาเหตุเกิดจากอะไรล่ะ สาเหตุเกิดจากโครโมโซมคู่ที่ เท่าไหร่ใครรู้บ้าง โครโมโซมคู่ที่ห้า เห็นไหมโครโมโซมคู่ที่ห้าเป็นโครโมโซมที่ควบคุมลักษณะร่างกายใช่ไหมลูกเพราะว่าที่ควบคุมลักษณะร่างกายเนี่ยมันเป็นตั้งแต่คู่ที่หนึ่งถึงยี่สิบสองนั่นเองนะคะดังนั้น Cat Cry Syndrome นะคะก็คือเกิดจากโครโมโซมคู่ที่ห้าเกิดอะไรขึ้น มัน ทำไมคะ แหว่ง จากโครโมโซมที่เป็นคู่อยู่ดีใช่ไหมแต่ว่ามันเกิดความผิดปกติเพราะว่าคู่ที่ห้ามันแหว่งนะคะก็คือไม่ถึงกับหายไปหมดทั้งแท่งนะแต่เพียงแต่ว่าแหว่งไปเฉยๆนะคะก็คือถ้าเกิดจากสาเหตุนี้ก็จะทำให้เป็นโรค cat cry syndrome หรือว่าโรคคริดูชานั่นเองค่ะ ทีนี้มาถึงโรคที่สองนะลูกโรคที่สองนะคะก็คือกลุ่มอาการ พาทัว กลุ่มอาการพาทัวลักษณะเป็นยังไงศีรษะเล็กเหมือนคริดูชาหรือว่า cat cry syndrome เลยนะคะตาเล็กหรือไม่มีตาค่ะปากแหว่งเพดานโหว่ ตาทั้งสองข้างนะคะจะห่างกันมาแล้วก็คางสั้นจมูกแบนใบหูต่ำนิ้วเกินแล้วก็ปัญญาอ่อนด้วยนะคะโรคนี้ที่เรารู้จักที่เราเคยได้ยินบ่อยๆนะคะเขาก็คือเป็นพวกของ ปากแหว่งเพดานโหว่นั่นเองซึ่งไม่สามารถที่จะรักษาได้เพราะอะไรคะ เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะไปรักษาโครโมโซมได้นะลูกดังนั้นอาการเหล่านี้จะไม่สามารถรักษาได้นะคะแล้วก็สาเหตุเกิดจากอะไรอ่ะพาทัว รู้ไหม เกิดจากโครโมโซมคู่ที่ เท่าไหร่ใครรู้ โครโมโซมคู่ที่ สิบสามเกิน มาหนึ่งแท่ง อันนี้คืออะไรคะโครโมโซมเกิน แล้วเกินมาหนึ่งแท่งเขียนยังไงอะปกติแล้วนะคะปกติโครโมโซมของคน ก็จะเป็นไงลูกสี่สิบสี่ บวก x y ถูกไหม ซึ่ง สี่สิบสี่บวก x y นี้เป็นอะไรคะ สี่สิบสี่เป็นโครโมโซมร่างกาย x y เป็นโครโมโซม เพศถูกไหม แต่เขาบอกว่าคู่ที่สิบสามเกินมาหนึ่งแท่งจากสี่สิบสี่เขาก็เลยจะกลายเป็น สี่สิบห้าบวก x y นั่นเองนะคะนี่คือความผิดปกติของโรคพาทัวหรือว่ากลุ่มอาการพาทัวนั่นเองก็คือโครโมโซมคู่ที่สิบสามเกินมาหนึ่งแท่งนะคะก็เลยกลายเป็นจากสี่สิบสี่กลายเป็นสี่สิบห้าบวก x y นั่นเองโอเคไหมถ้าเกิดกรณีของผู้ชายนะคะก็คือบวก x y ถ้าเป็นผู้หญิงล่ะ ก็เป็น สี่สิบห้าบวก เอ็กซ์ เอ็กซ์ นั่นเองนะคะ โครโมโซมเกินก็เลยทำให้ เป็นโรคที่เกิดจากความผิดปกติของโครโมโซมนั่นเองนะนี่แค่สองกลุ่มอาการเท่านั้นเดี๋ยวไปดูกันต่อเลยค่ะ ค่ะนักเรียนค่ะก็มาถึงกลุ่มอาการต่อไปนะกลุ่มอาการต่อไปนะคะก็คือกลุ่ม เอ็ดเวิร์ดซินโดรมนั่นเองซึ่งเอ็ดเวิร์ดซินโดรมนี้นะคะลักษณะเขาเป็นยังไงลูกศีรษะยาวท้ายทอยยื่นนะคะหรือแบบหัวทุยนั่นเองนะใบหน้าใหญ่นะคะเป็นเหลี่ยมเลยตาห่างปากแคบกล้ามเนื้อเกร็งทำให้มือนะคะกำอยู่ในท่าเฉพาะคือมือเขาเนี่ยก็จะแบบว่า จีบอะลูกเป็นมือที่จีบแบบทั้งห้านิ้วเลยนะคะแล้วก็เกร็งเลยทำให้ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนท่าของมือได้นะคะอยู่อย่างนั้นตลอดเวลาเลยนะคะแล้วก็หัวใจนะคะแล้วก็ไตเนี่ยจะพิการนะคะแล้วก็มีอายุสั้นด้วยนะคะซึ่งเอ็ดเวิร์ดซินโดรมสาเหตุเขาเกิดจากอะไรแน่นอนว่าต้องเกี่ยวกับโครโมโซมเอ่อของร่างกายนะคะมาดูว่าโครโมโซมร่างกายคู่ที่หนึ่งถึงยี่สิบสองเนี่ยมาดูซิว่าเอ็ดเวิร์ดเนี่ยเขาผิดปกติในโครโมโซมคู่ไหนนะคะเอ็ดเวิร์ดซินโดรมนะคะจะผิดปกติในโครโมโซมคู่ที่ สิบแปด ลูก ผิดในคู่ที่ สิบแปด เกินมา หนึ่งแท่งเหมือนกันนะคะเหมือนกับโรคอะไรคะพาทัวร์เลยแต่ว่าเกินมาหนึ่งแท่งเหมือนกันนะคะแต่ว่าพาทัวร์เนี่ยเขาเกิดในโครโมโซมคู่ที่ สิบสาม แต่ว่าเอ็ดเวิร์ดซินโดรมเกิดในโครโมโซมคู่ที่ สิบแปด นะคะเป็นยังไงก็เหมือนกันเลยนะคะก็คือ สี่สิบห้า บวก เอ็กซ์ วาย หรือ สี่สิบห้า บวก เอ็กซ์ เอ็กซ์ นั่นเองนะคะก็คือเกินมาหนึ่งแท่งนั่นเองเนาะอ่ะทีนี้ไปดูอีกโรคหนึ่งนะคะซึ่งโรคนี้เราน่าจะเขาเรียกว่าอะไรเอ่ยได้ยินมาบ่อยนะคะแล้วก็มาดูซิวิเคราะห์ซิว่ามันจะคล้ายกับวิดีโอที่ครูให้ดูไหมกลุ่มนี้ชื่อว่ากลุ่มอาการดาวนะคะหรือที่เรารู้จักในอาการดาวซินโดรมนั่นเองเนาะมาดูว่าลักษณะเขาจะเป็นอย่างไรในกลุ่มอาการดาวค่ะเขาบอกว่าจะมีสมองเล็กลูกท้ายทอยแบนนะคะจมูกเล็กแล้วก็แฟบด้วยนะคะฟันขึ้นช้าลิ้นคับปากนะคะเวลาเขาพูดก็เลยจะฟังไม่เป็นคำฟังไม่รู้เรื่องนั่นเองนะคะเพราะว่าลิ้นเนี่ยคับปากอยู่ตาห่างนิ้วสั้นนะคะลายมือขาดนะคะแล้วก็มีหัวใจพิการแล้วก็เป็นหมันด้วยนะคะแล้วดาวน์ซินโดรมเกิดจากความผิดปกติของโครโมโซมร่างกายคู่ไหนเกิดจากคู่ที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ะเกินมาหนึ่งเหมือนกันเกินมาหนึ่งแท่งเหมือนกันนะคะก็คือนักเรียนขาโรคนะคะที่เกิดจากความผิดปกติในโครโมโซมร่างกายที่คุณนำมาให้พวกเราได้ดูกันในวันนี้นะคะก็คือตั้งแต่เอ่อเอ่อกลุ่มอาการที่หนึ่งเลยเนาะก็คือ cat cry syndrome นะคะนั้นเกิดจากโครโมโซมคู่ที่ห้ามันแหว่งถูกไหมแล้วก็พาทัวร์นะคะเกิดจากคู่ที่สิบสามเกินนะคะเอ็ดเวิร์ดซินโดรมก็เกิดจากคู่ที่สิบแปดเกินใช่ไหมลูกแล้วก็ดาวน์ซินโดรมก็คือเกิดจากโครโมโซมคู่ที่ยี่สิบเอ็ดเกินนั่นเองค่ะอันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างของความผิดปกติของโครโมโซมร่างกายซึ่งเป็นคู่ที่หนึ่งถึงคู่ที่ยี่สิบสองนั่นเองลูกค่ะนักเรียนค่ะเดี๋ยวมาต่อกันเลยนะลูกในเรื่องของความผิดปกติของโครโมโซมเพศบ้างนะคะความผิดปกติของโครโมโซมเพศโครโมโซมเพศเป็นโครโมโซมคู่ที่เท่าไหร่คะ คู่ที่ยี่สิบสามใช่ไหมเป็นคู่เดียวเลยนะลูกเดี๋ยวมาดูกันว่าโรคนะคะที่ เอ่อเกิดจากความผิดปกติของโครโมโซมเพศมีกลุ่มอาการอะไรบ้างหรือมีโรคอะไรบ้างนะคะมาดูที่กลุ่มอาการแรกเลยนะคะเขาเรียกว่ากลุ่มอาการเทอร์เนอร์ลูก เทอร์เนอร์นะคะเป็นกลุ่มอาการที่เกิดขึ้นเฉพาะใน เฉพาะใน แอลแป๊บหนึ่งนะ เฉพาะใน เพศ หญิงเท่านั้นลูก จำให้ดีเทอร์เนอร์เกิดเฉพาะในเพศหญิงค่ะ อาการเป็นยังไงลักษณะเป็นไงมาดูนะคะเป็นหญิงที่เตี้ยลูก ไม่มีประจำเดือนนะคะ มดลูกแล้วก็ รังไข่เนี่ยก็จะเป็นไงด้วยคะไม่มีด้วยนะคะแล้วก็จะเป็นหมันลูก เต้านมเล็กแล้วก็ปัญญาอ่อน โอเคไหมโรคนี้เกิดขึ้นในผู้หญิงเรียกว่าโรคโรคเทอร์เนอร์หรือว่ากลุ่มอาการเทอร์เนอร์นั่นเองนะคะก็คือ เป็นผู้หญิงที่ไม่ค่อยมีความเป็นผู้หญิงนั่นเองโอเคไหมดูจากอะไรที่ไม่ค่อยมีความเป็นผู้หญิงหนึ่งไม่มีประจำเดือนเห็นไหม เป็นหมันเต้านมเล็กเห็นไหมลูกมดลูกแล้วก็รังไข่เนี่ยก็จะ ฝ่อไปด้วยก็คือจะไม่มีด้วยนะคะก็คือเป็นผู้หญิงที่ไม่ค่อยเป็นผู้หญิง โอเคไหมดังนั้นโครโมโซมหรือว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไรล่ะก็นะคะเขาจะมีโครโมโซมเพศเป็น X แล้วก็ศูนย์ ปกติโครโมโซมเพศหญิงเป็นอะไรคะ เอ็กซ์ เอ็กซ์ ใช่ไหมลูกก็คือจะมีความเป็นผู้หญิงที่แบบ ปกติแต่เทอร์เนอร์เขามี X เดียวเห็นไหม เป็น X กับศูนย์นะคะมีความเป็นผู้หญิงแค่ครึ่งหนึ่งแค่รูปร่างหน้าตาแค่นั้นเองแต่ว่าความเป็นผู้หญิงข้างในไม่มีเลยดังนั้นสาเหตุเกิดจากอะไรสาเหตุเกิดจากโครโมโซม X ทำไมคะ โครโมโซม X หายไป หนึ่ง ดังนั้นโครโมโซมของ กลุ่มอาการเทอร์เนอร์จึงเป็น โครโมโซมร่างกาย สี่สิบสี่ บวกกับโครโมโซมเพศเป็น X กับ ศูนย์ นั่นเองค่ะ เห็นไหมว่ามันมีความผิดปกติที่โครโมโซมเพศเห็นไหมคะ แต่โครโมโซมร่างกายก็ปกติแต่ว่าโครโมโซมเพศเนี่ยเขาผิดปกตินั่นเอง โอเคนะ เดี๋ยวครูขออนุญาตเขียน โดยใช้ ปากกาสีอื่นนิดนึงนะคะนักเรียนจะได้ เห็นชัดเจนเนาะ อ่ะ โครโมโซมเขาก็จะเป็น สี่สิบสี่ บวกกับ X ศูนย์ โอเคนะคะโครโมโซมเพศผิดปกติแต่โครโมโซมร่างกาย ก็คือปกติเนาะอ่ะทีนี้มาดูต่อค่ะอีกกลุ่มอาการหนึ่งลูกเขาเรียกว่ากลุ่มอาการ ใครอ่านออกบอกที กลุ่มอาการอะไรคะ ไคลเฟลเตอร์ ไคลเฟลเตอร์เกิดในเพศ ชาย โอเคไหม เทอร์เนอร์เกิดในเพศหญิง ไคลเฟลเตอร์เกิดในเพศชาย ทีนี้มาดูว่ามันมีความผิดปกติอย่างไรค่ะ นักเรียนมาดูลูก เป็นชายที่มีเต้านมคล้ายผู้หญิงเห็นไหมโหเต้านมใหญ่มากเลย เห็นไหมคะ แต่เป็นผู้ชายนะ แต่ว่ามีเต้านมเนี่ยคล้ายผู้หญิงเลยนะคะ แล้วก็อวัยวะเพศเล็ก อัณฑะไม่สร้างอสุจิ สูงและอ้วนแล้วก็มักปัญญาอ่อน นักเรียนคะ เขาเป็นผู้ชาย แต่ว่าปกติแล้วเนี่ย โครโมโซมเพศของผู้ชายเป็นไง X กับ Y ถูกไหม แต่ทีนี้เขาเป็นผู้ชายที่มีลักษณะแบบว่าเหมือนผู้หญิงอะลูก ทีนี้โครโมโซมเพศเขาผิดปกติไง จาก เอ็กซ์ วาย เขาก็เลยกลายเป็นยังไงรู้ไหม เป็น X X Y แปลว่าอะไรคะ แปลว่าโครโมโซม X เกินมาหนึ่ง ก็เลยทำให้เขาเป็นผู้ชายที่มีลักษณะเหมือนผู้หญิงนั่นเอง เพราะว่ามีโครโมโซม X เนี่ยเพิ่มมาหนึ่ง โอเคไหมคะ แล้วโครโมโซมของเขาจะเป็นอย่างไร ของผู้ชายคนนี้ก็จะเป็น สี่สิบสี่ บวก X X Y ลูก เป็นผู้ชายที่โครโมโซมปกติเป็น เอ็กซ์ วาย ใช่ไหม แต่ทีนี้ลักษณะเขาเนี่ยผิดปกติเพราะว่าเขาเหมือนผู้หญิง ดังนั้นโครโมโซมของผู้หญิงเนี่ยก็คือเป็นโครโมโซม X ถูกไหมคะ ก็เลยมี X เพิ่มขึ้นมาหนึ่ง โครโมโซมของเขาก็เลยเป็น X X Y นั่นเอง โอเคไหมลูก นี่คือความผิดปกติทางโครโมโซมเพศนะคะ สอง กลุ่มอาการด้วยกันก็คือ Turner แล้วก็ Klinefelter จำให้ดี Turner เกิดในผู้หญิงที่ไม่เหมือนผู้หญิง X ก็เลยหายไปหนึ่ง โอเคไหม Klinefelter เกิดเป็นผู้ชาย แต่มีลักษณะเป็นผู้หญิงเพราะว่าโครโมโซม X ของผู้หญิงเพิ่มมาหนึ่งนั่นเอง นี่คือความผิดปกติของโครโมโซมเพศยังมีค่ะ ไปดูต่อ ค่ะนักเรียนเราก็ยังอยู่ในความผิดปกติของโครโมโซมเพศอยู่นะคะ ซึ่งกลุ่มอาการที่สามนะคะที่เพิ่มมานะคะก็คือกลุ่มอาการ Triple X ใครรู้ว่า Triple X คืออะไร Triple X นะคะมันจะมีนะคะโครโมโซมเพศหญิง ปกติเพศหญิงเป็น เอ็กซ์ เอ็กซ์ ถูกไหม แต่คำว่า Triple เนี่ยมันแปลว่าสาม ดังนั้นเนี่ยโครโมโซมของผู้หญิงคนนี้จะเป็น สี่สิบสี่ บวก X X X คือมี X สาม ตัวเลย เขาเรียกว่า Triple X นะคะ อันนี้ก็คือเป็นความผิดปกติที่ X เกินใช่ไหม เกินมาหนึ่ง แท่ง นะคะ ก็เลยเกิดความผิดปกติขึ้นมาค่ะ ซึ่ง Triple X เนี่ยลักษณะอาการเขาเป็นไงลูกเขาเป็นผู้หญิงนี่แหละ ที่อ่ะอันนี้เขียนนิดนึงแล้วกันเนาะว่าเกิดขึ้นใน เพศหญิงนะคะ ไม่มีประจำเดือนเหมือนกันเลย เป็นหมันรังไข่ฝ่อไม่มีไข่ ปัญญาอ่อน นี่คืออาการของกลุ่ม Triple X มี X เยอะเกินไปนะคะ ก็เลยทำให้ มีลักษณะเป็นแบบนี้นั่นเองเนาะ กลุ่มสุดท้ายค่ะ คือ กลุ่ม Double Y ฟังดู Double แปลว่าอะไรนะคะ มาดูลักษณะของ Double Y ก่อนว่าเป็นยังไงนะคะ Double Y เนี่ยรูปร่างจะสูงกว่า นะคะ ปกติเลยนะคะ แล้วก็มีอวัยวะเพศที่ใหญ่กว่าปกตินะคะ แต่ก็ยังปัญญาอ่อนอยู่เนาะ ใจเร็วแล้วก็โมโหง่ายนะคะ ทีนี้คำว่า Double Y เป็นอย่างไร ปกติแล้วโครโมโซมของผู้ชายเป็น เอ็กซ์ วาย ใช่ไหม แต่ Double Y มันแปลว่าอะไร มันมี Y เพิ่มขึ้นมาลูก มันก็เลยเป็น X Y Y เห็นไหมคะ Double ก็คือมี Y สองตัวนั่นเอง Double Y คือมี Y สองตัวนะคะ โครโมโซมเขาก็เลยเป็น สี่สิบสี่ บวก X Y Y เห็นไหมคะ Y เกิน มาหนึ่ง แท่ง อะไรที่เกินมาผิดปกติไหม ผิดปกติแน่นอนนะคะ เพราะว่ามันต่างจากโครโมโซม เพศที่เป็นแบบนี้นะคะ เอ็กซ์ วาย ซึ่งเป็นปกติ อันนี้ก็เหมือนกัน เอ็กซ์ เอ็กซ์ เป็นปกติแต่มีมาเพิ่มมาหนึ่ง ก็เลยทำให้ เกิดความผิดปกติของร่างกายนั่นเอง โอเคไหม ทีนี้มาดู ผู้ชายเนี่ยเขามีความเป็นผู้ชายเยอะ เขามี Y เยอะก็เลยทำให้เขาเนี่ยสูง ร่างกายเนี่ยสูงมากเลยนะคะ ความสูงแล้วก็อวัยวะเพศใหญ่กว่าปกติด้วยนะคะ แต่ว่าก็จะเป็นคนที่โมโหง่ายแล้วก็ใจเร็วด้วย เนาะ อันนี้ก็คือเป็นเกิดในผู้ชาย โอเคไหมคะ นี่คือความผิดปกติของโครโมโซมเพศ ซึ่งมีทั้งหมด สี่ กลุ่มอาการด้วยกันนะคะ เริ่มตั้งแต่เทอร์เนอร์เลยที่เกิดในผู้หญิงใช่ไหม ที่ X หายไปก็เลยความเป็นผู้หญิงก็เลยหายไปใช่ไหมลูก ไคลน์เฟลเตอร์เกิดในผู้ชายแต่เป็นผู้ชายที่เหมือนผู้หญิง เพราะว่ามีโครโมโซม X ของผู้หญิงเกินมานั่นเองนะคะ Triple X ก็คือเกิดในผู้หญิงที่ เอ่อมี X เกินมานะคะ ก็เลยเป็น เอ็กซ์ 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 หรือที่เรียกว่า Triple นั่นเอง กลุ่มอาการสุดท้าย Double Y ค่ะ มี Y เพิ่มขึ้นมาเลยทำให้มีความเป็นผู้ชาย มากขึ้น จนผิดปกตินั่นเองนะคะ นี่ก็คือเป็น ความผิดปกติของโครโมโซมร่างกายแล้วก็โครโมโซมเพศนะคะทำให้เกิดกลุ่มอาการหรือว่าเกิดโรคต่างๆเหล่านี้ขึ้นมานั่นเองลูก แล้ว เรียนมาจนจบแล้วเนี่ยนักเรียนรู้หรือยังว่าคลิปวิดีโอที่ครูให้ดูเป็น กลุ่มอาการใด ตอบลงมาในสมุดด้วยนะคะสำหรับอันนี้ตั้งคำถามเลยแล้วกัน คลิปวิดีโอที่ครูให้ดูนั้น ตรงกับกลุ่มอาการใดค่ะ ค่ะนักเรียนค่ะก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องของโรคนะคะที่เกิดจากความผิดปกติของโครโมโซม หรือว่าโรคนะคะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของพันธุกรรมนั่นเองก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะนักเรียน ก็ถือว่าเราได้เรียนจบสมบูรณ์ในเรื่องของการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมเรียบร้อยแล้วค่ะ ทีนี้ละเรื่องที่สำคัญมากนักเรียนคะเราได้เรียนจบไปแล้วกี่เรื่องเนี่ยเรื่องแรกก็คือในเรื่องของวิทยาศาสตร์ถูกไหมว่าคืออะไรนะคะ เรื่องที่สองก็คือเรื่องคลื่น แล้วก็เรื่องที่สามก็คือเรื่องของการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรม จบแล้วเรียบร้อย ก็ถึงเวลาแล้วแหละที่เราจะมาทดสอบกัน ซึ่งครูบอกเลยว่าเป็นการสอบกลางภาคนะคะ ซึ่งจะมีการเก็บคะแนนทั้งหมด ยี่สิบ คะแนนค่ะ ซึ่งรูปแบบของการสอบจะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวครูจะแจ้งให้เรียนทราบอีกทีหนึ่งนะลูกนะ ซึ่งนะคะวันนี้นักเรียนก็ทำการบ้านให้เรียบร้อยเลย แล้วก็ส่งได้นะคะถึงวันจันทร์แล้วก็วันอังคาร ส่วนสอบจะสอบวันศุกร์ หน้าโอเคไหมคะ เป็นการสอบกลางภาคแต่จะรูปแบบไหนนั้นเดี๋ยวครูจะแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่งทางไลน์เนาะครูฝ่ายนักเรียนแจ้งเพื่อนด้วยนะคะ ว่าจะมีการสอบ ซึ่งเป็นการสอบที่สำคัญเนาะอย่างที่บอกไปแล้วนะคะ เป็นการสอบกลางภาคเก็บคะแนนทั้งหมด ยี่สิบ คะแนน สมุดจดอะไรไว้นะคะ นักเรียนอ่านทบทวน หรือว่านักเรียนสามารถดูคลิปวิดีโอย้อนหลังได้เลย โอเคไหมทุกอย่างนะคะ จะมีอยู่ในคลิปวิดีโอทั้งนั้นเลย นักเรียนให้ไปดูย้อนหลังนะลูกนะ แล้วก็จะสอบ โอเคไหมนะคะ ดังนั้นนักเรียนก็ส่งการบ้านแล้วก็เตรียมตัวสอบค่ะสำหรับวันนี้ครูต้องไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย